สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีวันศุกร์ครับผม วันศุกร์สุขกายสบายใจครับ วันสุดท้ายของการทำงานในสัปดาห์นี้ อาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนแล้วครับก็จะเข้าสู่เดือน ธันวาคมนะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวกัน เต็มที่ วันนี้ก็มาพูดคุยกันต่อครับผม วันเวลาเดินไปเราก็เดินครับชีวิตก็ก้าวครับ วันนี้พูดคุยกันในเรื่องของวัตถุมงคลกันต่อครับเป็นพิมพ์ ชุดสัตตนาเคหรือไพดำนะครับชุดนี้ มีมวลสารนั้น นะมีมวลสารนั้นอยู่ออกโทนเทา โทนดำนะครับ อาจจะมีบอลฝุ่นด้วยนะอาจจะมีบอลฝุ่น นะในชุดนี้ เท่าที่ติดตามอยู่นี่เขาจะมีอยู่สอง เนื้อนะครับสองโทนเนื้อ เนื้อที่ดูดแม่เหล็กติดกับเนื้อที่ดูดแม่เหล็กไม่ติด นะมีความแข็งแกร่งมากนะครับพระชุดนี้ เริ่มทยอยออกมาให้เห็นเยอะมากขึ้นนะครับ นะเริ่มทยอยออกมาให้เห็นมากขึ้นวันนี้ผมคัดมาให้ดู สาม สามพิมพ์นะครับสามพิมพ์ ในวาระนี้นะครับวาระการสร้าง ว่ากันว่า ว่ากันว่าลึกลงไปถึง สองสี่เก้าเจ็ดเลยนะครับมันก็มีสองสี่เก้าเจ็ด แล้วก็มาสองพันห้าร้อยสาม อยู่ในช่วงเวลาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่ไม่มี ที่ไม่มี ที่ไม่ดูดแม่เหล็กนะครับก็จะเป็นท้ายๆต่อมาอีก นะครับผม แสดงว่าบล็อก ที่เขาเอามาใช้สร้างนะ ในในชุดนี้นะครับ ก็คงจะยังอยู่ที่สามารถใช้ได้ นะจนกระทั่งมาทำให้เห็นในอีกช่วงหนึ่งนะครับ ในช่วงประมาณ สองพันห้าร้อยแปด ถอยลงไปครับ สองพันห้าร้อยแปด ถอยลงไป เฉพาะโทนเนื้อนี้นะครับเฉพาะโทนเนื้อนี้หรือ หรือทำไปแล้วเขาไปเพราะว่าชุดนี้เขาจะไปบรรจุอยู่ใน ในพวกหีบนะครับหีบเหล็กนะหีบเหล็กแล้วก็ อยู่ในในหม้อก็มีนะครับในหม้อในหม้อในในปิ๊บปิ๊บฮอนนะครับ ปิ๊บฮอนนะครับ ก็ก็ก็เห็นอยู่ แต่ว่าเพิ่งมา เอาออกมาให้เห็นหรือไปเจอกันในช่วงท้ายๆช่วง สองพันห้าร้อยแปด ถอยลงไปอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่า ในข้อมูลการสร้างเขาสร้างกันมา สองพันสี่ร้อย สองสี่เก้าเจ็ด นะครับ นะครับสองสี่เก้าเจ็ด เพราะมันจะเป็นพิมพ์เดียวกันทำไมถึงว่าอย่างนั้นมันจะเป็นพิมพ์เดียวกันที่ ใช้อักขระ จานผู้กันด้วยหมึกจีนนะครับ เพราะว่าชุดนั้นเนี่ยหมึกจีนเนี่ยมันไม่มียัน มันก็จะมีทั้งกดลึกกดกดนูนนะครับแล้วก็ที่ไม่มีแล้วก็จานหมึกจีน นะครับตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นยุคท้ายมาก่อนหนึ่งห้านั่นแหละแต่ว่าทีนี้มาดูพิมพ์มันพิมพ์อันเดียวกันแสดงว่านั่นก็เป็นไปได้หลายประเด็นเนาะ อาจจะทำใน สองพันสี่กว่าสองสี่เก้าเจ็ดแล้วก็เก็บบรรจุไว้แล้วก็เพิ่งเอาออกมาทยอยออกมาตอนนี้ก็ ก็มีให้เห็นอยู่นะครับมีให้เห็นแต่ว่าชุดที่เป็น สัตตนาคีจ๋าเลยเนี่ยเนื้อแน่นๆเลยเนี่ยครับอันนี้อันนี้จะคนละคนละคนละวาระการสร้างนะครับแต่ว่าที่บอกว่ามันมีสัตตนาคีก็คือเขาดูดแม่เหล็กติดนะครับมันเป็นได้สองกรณีเท่านั้นแหละนะสัตตนาคีกับไพดำเท่านั้นแหละนะครับ เพราะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อะไรอะ วัตถุมงคลที่จะเป็นพวกโลหะนะครับเพราะว่าพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่โลหะนะ โอเคนะครับผม ก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เอามาให้ดูสามพิมพ์นะครับเช้าๆก่อนจะไปทำงานกัน นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูไซส์ที่เล็กที่สุดนะครับเดี๋ยวมันจะมีสามไซส์นะครับเพื่อน นี่ครับสามไซส์ที่ผมคัดมาสามไซส์มาดูไซส์แรกนะครับ นี่นะครับผมหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ นี่แหละครับหลังยนต์เป็นหนังช้างนะท่านเพื่อนติดตามเนาะก็จะเห็นมาอยู่ในช่วงยุคหนึ่งที่ที่จานด้วยหมึกจีนนะครับ อันนั้นออกมาก่อนเลยนะครับออกมาก่อน ก่อนเลยแล้วก็ ก็จะเป็นพวกวาระศูนย์สามที่เป็นพลายเยอะๆอ่ะอันนี้เป็นเป็นเป็นบล็อกแรกบล็อกที่เล็กพิมพ์ที่เล็กที่สุดเนาะ นะต่อมาก็ใหญ่ขึ้นมาสักหน่อยนะครับเนื้อแข็งแกร่งมากนะครับ ยันด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับยันห้าเปรียบเทียบกับองค์แรกเนาะ นี่ครับ ยันเหมือนกันครับยันห้า แต่ไซส์เขาจะโตกว่ากัน แล้วก็สุดท้าย พิมพ์ใหญ่ คำว่าสุดท้ายในในวันนี้นะในคลิปนี้นะครับไม่ใช่สุดท้ายของพิมพ์นะมันมีหลายพิมพ์อยู่ ซึ่งก็มันมี หลายๆโทนเนื้อด้วยนะ ก็เคยลงไปแล้วล่ะครับผมแต่วันนี้เอามาให้ดู ในเรื่องของพิมพ์ไซส์เท่านี้นะครับ แล้วเขาก็มีใกล้เคียงกันนะครับ มันเก็บที่เดียวกันอ่ะพูดง่ายๆ นะอันนี้จะมีบอลบอลฝุ่น นะครับนี่จะเป็นหลังแบบนี้นะครับ องค์ใหญ่สุดนะครับนี่ใหญ่สุด แข็งแกร่งครับอยู่ได้นานอยู่ได้หลายปีนะครับเป็นร้อยปีเลยแหละ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่สามพิมพ์ครับผมนี่นะครับ สามไซส์สามไซส์สามไซส์นี่ครับผม เล็กสุดนะครับตรงกลางแล้วก็ใหญ่สุด นะครับทั้งสามไซส์นี้นะครับสามรูปแบบนี้ดูดแม่เหล็กติดนะครับในพระชุดนี้ดูดแม่เหล็กติดนะครับติดมากติดน้อยแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งเดี๋ยววันหลังก็จะเอาชุดที่ดูดแม่เหล็กไม่ติดมาให้ดูแล้วก็ มาเทียบเนื้อเทียบพิมพ์เนาะ ในห้วงเวลานี้เนี่ยผมเห็นเริ่ม คนมีความเชื่อมั่น แล้วก็เริ่มเห็นมาเพ่นพ่านอยู่ในเว็บเพจ อะไรต่างๆอยู่พอสมควรนะครับสำหรับพิมพ์เหล่านี้ นอกเหนือจากเนื้อข้าวเหนียวสุกในวาระหนึ่งห้าที่กำลัง ฮอตฮิตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับได้ยินทาง ได้ยินทางบ้านค่ายนะครับ ท่านจะจัดงานอยู่นะได้ยินทางบ้านค่ายว่าจะจัดงานอยู่นะครับผม น่าจะเป็นราวเดือนมีนาคมประมาณนั้นนะประมาณนั้นเดี๋ยวก็ต้องติดตามมีข่าวอะไรเดี๋ยวเอามาแจ้งกัน นะครับประมาณมีนาคมว่าเขาจะจัดงานประกวดพระอยู่มั้ง ประกวดก็คงจะใช้บริเวณที่ วัดไผ่ล้อมเหมือนเดิมนะมั้งผมว่าเนาะโรงเรียน มัธยมวัดไผ่ล้อมนั่นแหละ นะครับก็จัดมาอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ ดูห้วงเวลาก่อนถ้ามีเวลาก็คงจะไปร่วมอยู่แต่ถ้า เวลาไม่ได้ก็คงจะจำเป็นแหละ นะเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ก็เรียนเชิญเด้อลองติดตามข่าวสารกันไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เป็นวงการเนาะวงการพระเครื่องครับผม เราก็มาว่ากันไปในส่วนของศรัทธานะครับ ในพุทธบารมีหลวงปู่ครับผม ก็ดีใจนะครับที่ได้เผยแพร่มงคลของหลวงปู่ครับตอนนี้ก็ ออกมากันหลายกลุ่มหลาย ช่องเหลือเกินนะครับผมก็เพื่อนๆก็เลือกใช้เลือกเสพเลือกศึกษากันได้เต็มที่เลยนะครับผม ชอบแบบไหนศึกษาดูแบบไหนก็ได้เลยนะครับได้เลยเป็นเสรีนะครับในโลก โซเชียลเดี๋ยวนี้มัน ถึงกันหมดนะครับถึงกันหมดนะ อันนี้จะบางกว่านะครับเพื่อนๆนะบางกว่า นี่ก็จะหนาขึ้นมา นี่ครับด้านข้างก็จะประมาณนี้ทุกองค์ไม่เหมือนกันสักองค์นะครับ ใกล้เคียงกันแต่มันก็จะมีอันนั้นบ้างอันนี้บ้างที่ไม่เหมือนกันนะครับส่วนที่เหมือนก็มีแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกองค์นะครับ เป็นพระที่กดด้วยมือครับกดด้วยมือไม่ว่าจะเป็นความหนาความ ขอบอะไรพวกนี้นะครับตัวยันมากหลายอย่างครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบางๆหลังเขาจะไม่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 หนาเยอะก็จะเนี่ยมันจะมีเป็นเอกลักษณ์อยู่เดี๋ยวดูองค์ใหม่ นี่นะครับผมเนี่ยเขาจะเป็นแบนแบบนี้แหละ เฉพาะพิมพ์เล็กนะไซส์เล็ก ครับ แต่ส่วนไซส์ที่เขาใหญ่ขึ้นมาเขาก็จะเป็นหลังนูนๆแบบนี้หน่อย นี่ครับ slope แบบนี้นะ เท่าที่สังเกตนะครับเท่าที่สังเกต เนี่ย ครับเขาจะเป็นนูนๆหน่อย slope แบบนี้ ครับส่วนตัวพิมพ์พิมพ์ตัวที่ใหญ่สุดมันเขาก็จะเป็นยันของเขานะครับยันแบบนี้ของเขา นี่แหละครับผม เนาะวันนี้เอามา คุยในเรื่องของพระพิมพ์นี้มันซึ่งเป็นพิมพ์ที่ดูดแม่เหล็กติดนะครับ ดูดแม่เหล็กติดมันก็เป็นไปได้ก็คือสัตตานาเคกับไพดำเท่านั้นแหละแต่เนื้อแข็งๆเหล่านี้นะครับไพดำเขาจะมาในยุคท้ายๆเพราะฉะนั้นก็สันนิษฐานเป็น สัตตานาเคเป็นเบื้องต้นเลยนะครับซึ่งเป็นมวลสารที่อัศจรรย์มากนะครับในข้อมูลการสร้างตั้งแต่วัดสุทัศน์มาแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีอย่างนี้ให้เห็นด้วยนะครับสัตตานาเคนะครับนี่นะครับ เป็นเส้นเกศานะครับเห็นอยู่ในปรากฏเห็นอยู่ในพิมพ์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ พิมพ์เบญจภาคีนะครับแล้วก็ แล้วก็พิมพ์อะไรนะ บัวผุดครับปิดตาบัวผุดหรืออื่นๆนะครับเนี่ยเขาจะมี เกศาแบบนี้เส้นเกศาแบบนี้เห็น จะว่าแทบทุกองค์ก็เป็นไปได้นะครับแต่ต้องส่องบางองค์บางองค์ก็ออกมาล้นออกมาแบบนี้แหละครับนี่นะ เดี๋ยวขยายดูสักหน่อยนะ นี่ครับเส้นเกศาเห็นไหมครับผม นี่ครับ ที่มาอยู่ในองค์พระมันก็จะมีเส้นเกศาและก็จะมีอีกยุค ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่ง ไม่ใช่เส้นเกศาแต่จะเป็นเส้นเอ็นของชาวประมงนะครับ ที่เขาเอาไปใช้ในการ เป็นทำแหทำอวนอะไรนะครับผม พวกนั้นนะครับเอามาเพื่อให้เป็น เจตนาว่าให้มันทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองหากินคล่องอะไรประมาณนั้นนะ ครับวันนี้นะครับผม เอามาดูบอลกันสักหน่อยนะครับเป็นบอลฝุ่นนะครับนี่บอลฝุ่นก็จะประมาณนี้ บอลวานิชเดี๋ยว ใครที่ดูบอลวานิชไม่ได้เดี๋ยวลองทักมาเดี๋ยวเอาบอลวานิชมาเทียบให้ดูกับบอลบอลทองนะครับ มันก็จะมีบอลทองบอลวานิชบอล ฝุ่นนะครับแล้วก็สายแร่เนาะ ภาษาที่เขาเรียก มันก็ดูแยกกันออกอยู่นะครับผมบอลฝุ่นไม่ต้องพูดถึงมันมันมัน มันดูง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแล้วก็การยึดเกาะกับผิว ขององค์พระนะ มันก็พอให้เห็นอยู่ดูดูดูได้อยู่นะครับนี่ เนี่ยเขาการยึดเกาะอะไรของเขานะครับ แสงอาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับผม หลุดแม่เหล็กติดอยู่นะครับผมวันนี้เอา แล้วก็ ผมก็ตั้งใจว่าอันเนี้ยไว้จะเตรียมเตรียมไว้ปีใหม่โน่นเลยนะครับผมเตรียมไว้พยายามคัดพระออกมาอยู่ นะเดี๋ยววันนี้ก็เอามาให้ชมประมาณนี้เลยนะครับผมก่อนที่จะไปทำงานกัน ก็จะมีเป็นพิมพ์แบบนี้หน้าตาบล็อกก็จะเป็นถ้าเป็นแบบนี้ก็เป็นบล็อกหินมีดโกนนะครับ นะบล็อกหินมีดโกนนะครับนี่นะครับ บล็อกหินมีดโกน บล็อกหินมีดโกนบ้างบล็อก ไม้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าบล็อกไม้เขาก็จะมีเซนไม้มีอะไรต่างๆอยู่ นี่นะครับผม มาดูองค์นี้นะครับที่สภาพผิวเขา ดูที่อยู่นะครับเขาอยู่ตรงไหนก็สภาพมันก็จะมีแปรเปลี่ยนไปตามนั้นดูนะครับอันนี้อันนี้คือเป็นอีกสภาพหนึ่ง ความร้อนเอ่ยความชื้นเอ่ยครับผม มีหน้ามีตานะครับ นี่นะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ดูแล้วก็ให้ความรู้สึก แตกต่างกันออกไปนะครับบางทีอันนี้ก็เป็นของปัจจตังมันรู้ได้เฉพาะตนครับก็ ก็ว่ากันไปนะครับ อ่าก็ต้องขอบพระคุณนะครับในทุกข้อมูลนะครับตอนนี้ก็มีข้อมูลเข้ามาแชร์แลกเปลี่ยนกันขอบพระคุณมากเลยนะครับ ขอบพระคุณท่านอาจารย์เสือเด้อเอามาแชร์ข้อมูลกันในหลายๆแง่มุมครับผม เดี๋ยวพอมันตกผลึกเมื่อไหร่ตกตะกอนเป็นองค์ความรู้เมื่อไหร่ผมก็จะนำมาลงใน YouTube แบบนี้แหละ นะครับ เดี๋ยว ถ้าอะไรต่างๆมาแล้วเอามาลงไปก็มั่วไปเนาะเพื่อนเนาะก็ต้องเป็นองค์ความรู้ตกตะกอนแล้วอะไรเงี้ยครับผม มันจะได้จับทิศทางไปถูกนะครับผม โอเคนะครับ พระชุดนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เอามาให้ชมซึ่งก็เก็บ ไว้อยู่ นะครับ เก็บไว้อยู่นะครับ เก็บไว้อยู่ เดี๋ยวคิดว่าปีใหม่น่าจะมี สายบุญเอาไว้ร่วมบุญกันเก็บไว้เป็นเซตๆอยู่นะครับ นี่นะ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆได้เห็นกันเนาะ นี่ครับผมเก็บไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ พระชุดนี้นะครับ เก็บไว้ประมาณนี้เลยนะครับ เก็บไว้อยู่นะ ผมก็แยกคัดโทนเพื่อที่จะให้เห็นว่า เขาอยู่ในวาระใดนะครับ วาระการสร้างใดนะครับ นี่นะครับผม เอาไว้แบ่งปันครับ ไว้แบ่งปันครับ ต่อยอดบุญกันนะครับ เดี๋ยวปีใหม่ว่ากันใหม่ครับ ปีปีใหม่ ปีนี้ก็ ต่อยอดบุญกันไปพอสมควรนะครับ ตามกำลังครับ ไม่เยอะไม่มากไม่น้อยครับ สบายสบายนะครับ ตามกำลังเนาะอันนี้ก็เตรียมไว้ส่วนหนึ่งนะนี่นะ นะครับ เตรียมไว้ส่วนหนึ่งนะครับ แบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ผมเอาไว้แบ่งปันกัน นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคงจะมีสาระมีประโยชน์บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยละนะครับ ในเรื่องราวสรุปนะครับ วันนี้มันก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ๆแบบนี้ชุดนี้นะครับ เพื่อนครับผม เป็นองค์ใหญ่ๆหลังเขาจะเป็นยันห้า จะเป็นลักษณะการกดลงไปนะครับ ทุกองค์อ่ะจะเหมือนกัน นี่นะครับ นี่นะที่แยกกันไว้ เล็กมันก็จะมีใหญ่กว่ากันบ้าง มีบิดมีเบี้ยว มีหนามีบางไม่ได้เหมือนกันสักองค์หรอกครับ เพราะมันทำมือกดมือ นะกดมือ นะนี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ อันนี้จะเป็นหลังยันนี้บัดนี้ นี่ครับหลังยันนี้นะครับ ก็จะมีไซส์ไซส์ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้องค์ เนี่ยเขาจะบิดบิดเบี้ยวอย่างเงี้ยบางทีก็เป็นหลุมแอ่งลงไปครับ อันนี้นูนนะครับ ไซส์เล็กก็จะต่างกันไป โทนก็อยู่ประมาณโทนออกโทนเข้มดำเลยก็มีโทนออกที่เทาๆนะครับ ก็ก็แล้วแต่เนาะในจังหวะการ การผสมมวลสารของเขา อันนี้เป็นบอลฝุ่นนะครับมีบอลฝุ่น นะครับโอเคนะครับผมก็ เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนเช่นเคยนะครับ ชมเพื่อความบันเทิง ก็ลงได้ก็ลงนะครับเพื่อนๆนะลงได้ก็ลงครับ แล้วก็ เมื่อเช้าก็ทักทายกับโอ้ ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ไม่ได้ส่งเลยทางอุบลนะครับ โอ้ก็ต้องไปเช็คอีกยังเหลือตกค้างไปหนึ่งคน คุณอะไรเนาะคุณ ชื่ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวทางอุบลนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็ส่งกันครบหมดแล้วนะยังเหลืออีกตกลงอีกหนึ่ง หนึ่งท่านนะ ต้องขออภัยขออภัยโอเคครับผมวันนี้ก็สัพเพเฮระ พูดคุยประมาณนี้อันนี้เป็นชุด เนื้อสัตตนาเคหรือไผ่ดำ นะครับแต่ว่าน่าจะเป็นสัตตนาเคละเพราะว่าเขาอยู่เขาอยู่ในวาระลึกกว่านะครับ โน่นเลยนะครับสองพันห้าร้อยแปด ถอยลงไปนะครับถ้าเป็นเนื้อพวกนี้นะครับสองพันห้าร้อยแปด ขึ้นมาเริ่มจะเป็นไผ่ดำนะครับแล้วก็ไม่ใช่เนื้อดินนะครับมันก็ต้องถอยลงไปประมาณนี้นะครับตามดู ในเรื่องละของพัฒนาการการสร้างนะครับแล้วก็พิมพ์เขาก็จะเป็นพิมพ์เอกลักษณ์นั่นนะไม่ใช่พิมพ์ทองเหลืองพิมพ์ทองเหลืองแต่งพวกบล็อกเหล็กบล็อกอะไรเป็นบล็อกไม้ตะเคียนเนี่ยก็จะเป็นอีกวาระหนึ่ง นะครับจากเป็นพศพศการสร้างอันนี้ก็จะถอยลงไปโน่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็นำมาให้เห็นกันนะครับแล้วก็เตรียม ไปเลยนะครับปีใหม่ปีใหม่ว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับในการต่อยอดบุญกันไปตามเจตนาครับตามเจตนานะ ในวัตถุประสงค์ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับผมบุญรักษาทุกท่านทุกคนมีความสุขทุกทิวาราตรีวันนี้วันศุกร์ เป็นวันเสาร์น้อยเนาะก็จะได้พักผ่อนกันแล้วนะครับก็ส่งกำลังใจใน ทุกพื้นที่หน้าที่การงานเดินทางอะไรต่างๆก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผมค้าขายก็ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวย นะครับผมทุกอาชีพนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับกับช่อง สะออนอุดรทีวีเล็กๆแห่งนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับมีอะไรทักทายกันครับเป็นกัลยาณมิตรพี่น้องกันศรัทธาเดียวกันครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่ครับ